อย่างที่ว่านั่นแหละ ตราบใดที่เฮายังมีชีวิตและแข็งแรงอยู่ถ้าบ่ป่วยบ่ไข้นั่นน่ะ เสียสละ มันมีได้เท่านี้แหละแม้นผู้เพิ่นบรรลุแล้วเพิ่นก็ ทำประโยชน์อย่างเดียว พวกเฮาว่าท่านบรรลุอีหยังสักอย่างนั่น ก็ต้องทำประโยชน์คือกันเพื่อเป็นแนวทางในการบรรลุคือกันนั่นแหละ เพิ่นเบิดงานทั้งเบิดทุกงานของเพิ่นบ่มีงานอีกแล้วหมายถึงผู้เพิ่นบรรลุแล้วถึงอรหันตผลแล้วจังซี่ เป็นผู้เบิดงานอายะมันติมาชาตินาทิธานิปุณพโวติ นี่ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายของเราบัดนี้ไม่มีภพอีกนี่งานอื่นบ่มีอีกแล้ว การกระทำหรือว่า มรรคเบื้องสูงหรือว่างานอีกต่อไปไม่มีแล้วสำหรับเราเนี่ย เพิ่นมีแต่ทำประโยชน์ได้บัดนี้ ถ้าเฮามาคิดเบิ่งแล้วจักสิเฮ็ดไปหยังเนาะ ก็บ่ได้มีความหวังว่าสิไปร่ำไปรวย เป็นนั่นเป็นนี่ยิ่งใหญ่เข้าไปอีกแล้วแต่ว่าเพิ่นกลับ ทำงานมากยิ่งกว่าคนธรรมดา นี่แหละบางอย่างที่เฮาบ่อาจสามารถที่ เทศออกไปได้เปิดเผย เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้คนบ่เข้าใจนั่น ลงนรกหลาย หลายๆอย่างที่เฮา บ่รู้บ่รู้จักเลยที่ไปที่มาหรือว่าการกระทำของพระอริยะเจ้าหลายๆองค์อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตาบัวจังซี่ แต่เพิ่นเอง บ่เว้าเฮาก็บ่กล้าเว้าแล้ว เพิ่นก็เว้าแย้มๆไปนิดๆหน่อยๆอย่างซั่นก็มีอยู่ดอก มีอยู่ หรือโครงการสร้าง ผ้าป่าช่วยชาติจังซี่ ถ้าผู้ใดอ่านในประวัติของเพิ่นเองก็สิรู้นั่นแหละ นั่นแหละคำว่า <coughs> ในช่วง ที่ว่าก่อนพุทธเจ้าปรินิพพานใน3 เดือนประมาณนี้ คือเพิ่นปลงธรรมสังเวชอีกอย่างหนึ่งคือเอิ้นว่า กำหนดมื้อตายก็แม่น กำหนดมื้อจังซี่เพิ่นบอก เพิ่นประชุมสงฆ์ว่าต่อไปนี้ ธรรมและวินัยของศาสดาสิเป็นตัวแทนของเราตถาคต เพิ่นบ่ได้ให้แต่งตั้งผู้ใดมาเป็นผู้รับผิดชอบ ในธรรมในวินัยหรือว่ามาเป็นหัวหน้าแทนเพิ่นใดบ่มีผู้ใดอาจสามารถที่เป็นได้ เพิ่นจึงให้เอาธรรมวินัยนั่นแหละเป็นใหญ่ แล้วเพิ่นก็บอกว่าพระสงฆ์เรานี่ จะเป็นผู้ปกป้องโลก นั่นแหละจังว่าเฮานำคำนี้มาเบิ่งสิเป็นยุคๆช่วงๆอยู่แต่ละองค์แต่ละองค์ที่เขาจะปกป้องโลกแบบใด คือบางที่กับพระนาคเสนในสมัยนั้นพระนาคเสนกับพระมิลิน จังซี่ตะกี้เราเป็นมิจฉาทิฏฐิได้พระมิลิน พระมิลินกับพระนาคเสนเป็นนักรบพวกเก่งกิสข่านพวกนี้เก่ง รบปราบได้ เบิดซีกโลกนั่นล่ะมันธรรมดา แล้วก็ต่อมา ก็ขี่มาทำลายพระพุทธศาสนา แต่ว่าผู้เมียของ พระมิลินนั่นนะพระเจ้ามิลิน ผู้เมียนั่นนะเป็นคนที่มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาอยู่แล้ว ก็เลยบอกว่าท่านพี่ ถ้าว่าอยากทำลายพุทธศาสนาขอให้ ไปรู้เบื้องหลังเบื้องลึกหลายๆอย่าง ถ้าเฮา บ่รู้แผนบ่รู้ความเป็นความมาความในอย่างต่างๆนั่น เฮาสิไปทำลายพุทธศาสนาได้จังใด ฉะนั้นท่านพี่จงไปอ่านพระไตรปิฎกเถิด นะ อ่านไปอ่านมาอ่านมาอ่านไปเกิดความ ศรัทธาเห็นบ่ นี่ นั่นคือ พอจะเกิดความศรัทธาแล้วก็เกิดว่าเจ้าของเป็นผู้มีความรู้มากเลยบัดนี้ แต่ว่าเที่ยว ไปหาถามปัญหาตอบปัญหากันกับสำนักสงฆ์ต่างๆ ตามถ้ำตามผาตาม วัดนั่นวัดนี่แต่ว่าพระสงฆ์ทั้งหลายเพิ่นก็ เพิ่นขี้คร้านตอบผู้เพิ่นเป็นอรหันต์แล้วก็ดี เพิ่นก็เลี่ยงออกไปเฮ็ดคือบ่รู้หยังล่ะ บางองค์ก็ บางทีก็ถามพระอรหันต์มีในโลกไหมเนี่ยไปถามเพิ่น เพิ่นเบิ่งแล้วก็โอ้ยมันบ่แม่นหน้าที่เฮาเพิ่นรู้อยู่เด้ พระอรหันต์ไม่มีในโลก ทางนี้ก็เฮ้ยสังบ่จักหยังว่าเด้ตั้งแค่เจ้าของเลยบ่รู้จักตอนนั้นรู้จักว่าล่ะ แต่จะเว้าเพิ่นบ่ได้เว้าผิดเด้พระอรหันต์บ่ได้มีในโลก เพิ่นเหนือไปแล้วจักว่า ความหมายเฮาให้เข้าใจ เที่ยวไป 600-700 สำนักจนว่ามาถึง พระนาคเสน เลยว่ามีภิกษุองค์หนึ่ง เลิศล้ำเก่งมากจังซั่นเพิ่นอยากเจออยากเจออยากเจอว่าเด้ จังว่ามาตอบโต้ปัญหากัน สัตว์กันอยู่หลายเดือนเติบอยู่ดีบ่ธรรมดาดิ แต่ว่าพระมิลินไปเจอพระนาคเสนครั้งแรกก็สะเทือนใจบ่แห้งละฮูบโลดรู้สึกว่าวันๆเกรงบาด วันสะพรึงกลัว เกรงขามอยู่ในหัน เพราะว่าประวัติของเขาเจ้ามันมีอยู่ ในสมัยหนึ่งพระนาคเสนเป็นอุปัชฌาย์ พระเจ้ามิลินเนี่ยเป็นสามเณร มีเณรอยู่500เณรน้อยอยู่ผู้เดียว คือเณร มิลินนี่แหละ บ่ได้หลับบ่ได้นอนไส้แล่นหัวปักหัวปับทั้งฝุ่นทั้งบีอยู่ มื้อนึงกวาดขยะก็ถึงเหงานอนไปนำ ถึงมันก็เมื่อยนำล่ะคือเพิ่นก็ดี กวาดขยะไปมาแล้วเฮ็ดเหี้ยเฮ็ดหยังเฮ็ดสะออกไปบ่มีความสะอาดเรียบร้อยจังซี่นะ อุปัชฌาย์นี่คือพระนาคเสน เลยเอาไม้อันตี เลยเครียดเลยใส่ใจไว้ เครียด ใส่ใจ เอาขยะกวาดเช็ดเรียบร้อยแล้วอธิษฐานเด้สาธุเด้อด้วยบุญที่ข้าพเจ้าทำความสะอาดลานวัดพระเจดีย์ต่างๆนี่ขอให้ผู้ข้าจงมีปัญญาดุจดังคลื่นทะเลก็ว่าเด้ ผู้เป็นอุปัชฌาย์เพิ่นก็ยืนเบิ่งอยู่เพิ่นก็เห็นนะเพิ่นก็ไปอธิษฐานคือกัน ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีญาเป็นผู้มีปัญญากั้นน้ำทะเลว่าซั่น <laughs> มัน นั่นแหละความมามันเป็นของมันจังซั่น เป็นความเป็นมาที่เขาเจ้ามีปัญญาเหนือกัน นั่นแหละในการตอบคำถามอันนั้นอันนี้และอะไรอย่างเอามาก็ ในสุดท้ายแล้วก็คือว่า พระเจ้ามิลินเนี่ยบวชแล้วก็บรรลุอรหันต์ ถ้าว่าสั่นเสร็จจากว่าล่ะเพราะว่ากองทัพใหญ่เหลือเกิน บ่แม่นธรรมดากองทัพเขาเจ้านั่น คือสิประหารให้เบิดเลยก็ได้นะ ใหญ่โพด หรือว่าพระสงฆ์เราจะเป็นผู้ปกป้องโลกนี่ก็เป็นยุคๆมา ในช่วงหนึ่ง หลักธรรมวินัยมันขาดออกไปคือยังพระพุทธโฆษาจารย์จังซี่ ไปรจนาคือไปจดเอา จาก พุละนาลันทาพุละ จดออกไปจังเฮาจังได้เรียนอยู่เสาเสมอในวิสุทธิมรรค นี่ก็เป็นบุญคุณอันหนึ่งเห็นบ่ล่ะ นี่ปกป้องโลกแบบนั้นแหละ <coughs> มันไปจดเอามาบ่ซั่นขาดเฮาบ่ แต่เพิ่นเก่ง พระพุทธโฆษาจารย์นี่ก็ดี ขนาดจดหนังสือนี่ภายในมือเดียว จบเล่มของ วิสุทธิมรรคนั่น จบ พระอินทร์มาลักเอาทดลองเบิ่งดูว่าสิจำได้เบิดเขาเจ้าคือสิมาเก่งคักแท้ก็จดใหม่อีกแต่ว่าโดยบ่ต้องเบิ่งบัดนี้ จดได้อีกคือเก่ามาลักเอาเที่ยวสองอีกคือเก่า บัดนี้เบิ่งหาวิธีเฮ็ดซ่อนเงื่อนผูกใส่โปรตีนไว้ <laughs> ผูกหนังสือที่เจ้าของรจนาไว้นะใส่โปรตีนพอตะติงยกท่านก็ลุกขึ้นมาทันทีเลยหยุดเลยจับขโมยได้ขโมยพระอินทร์ นั่นแหละจับ จังเฮาพวกเฮาจังมี หลักธรรมที่บ่ผิดพลาดมาถ้าพุ่นละ จนเท่าเดี๋ยวนี้ หลายๆอย่างที่ เกิดขึ้นกับโลกต่างๆแต่ว่าบางอย่างก็เว้าบ่ได้ ต้องเว้าลับๆมาซั่นว่า <laughs> ก็มีเว้าบ่ได้ที่ว่าพระสงฆ์เฮาปกป้องโลก ก็เฮาดึงผู้นี้เฮาก็ชัดเจนผู้นี้เฮาก็เว้าผู้เดียวแล้วผู้อื่นเฮาบ่ชัดเจน คือพ่อแม่ครูหลวง อาจารย์คือหลวงปู่บัวนี่เนี่ยเฮาก็ชัดเจนแต่ผู้เดียวนี่เฮาคุกคีกับผู้เดียวนี่ ก็อยากเว้าแต่ผู้เดียวนี่แหละเนาะ ผู้อื่นเฮาบ่รู้ <laughs> หลายอย่างที่ว่าเพิ่นปกป้องโลกแนวใด เฮาเคยอาจจะได้ยินปีพ.ศ. เท่าใด42บ่ ที่ว่า ดาวหางฮัลเลที่ส้นโลก ผู้ใดล่ะปกป้องโลก บ่มีไผฮู้เด้นี่เห็นบ่ล่ะ เนี่ยเฮ็ดได้จังไดบุเนี่ยมันเป็นอจินไตยก็แล้วกัน แม้กระทั่งว่าเฮลิคอปเตอร์ ของฟ้าหญิงจุฬาภรณ์สิตก ห้อยล็อกเก็ตหนึ่งได้บ่ได้หลายเด้ อันคันหลังตกแล้วคันหลังยังคันนี้ก็เริ่มดิ่งลงเลยดิ่งลง กำมันนี่ขึ้นได้ก็จับห้าวนี่ท่านพ่อช่วยลูกด้วยก็เอามือไปหมุนขึ้นจังซี่ ก็มีหลายอย่างอยู่ ก็นี่อีกก็มี จังว่า พวกเฮาพยายามเฮ็ดไปเถอะเดี๋ยวก็รู้อีหยังหลายๆอย่างขึ้นมาในหั่นแหละ คือมันสิเฮ็ดให้เฮาปลาบปลื้มหรือว่ามีความกระตือรือร้นในการอยากปฏิบัตินะ สิ่งลึกลับซับซ้อนหยังต่างๆนานา เฮาบ่ทันได้เศษเสี้ยวอิหยังเด้นี่เนาะ คำว่าความรู้เท่าหางอึ่งนี่ มันก็ จักสิสมบ่สมล่ะเนาะ <laughs> เนาะยายคุณ อีหลีเด้ มาคิดเบิ่งความรู้ของเพิ่นกับความสามารถของเพิ่นกับเพิ่นปกป้องอิหยังต่างๆนานานี่โอ้สิมาไกลกันแท้ กับพวกอันมานั่งฟังอยู่นี่ถ้าค่อยถ้าจะจับผิดกันนะเนาะ ซ้อมกันผิดกันงอมๆแง้มๆอยู่ในนี่แหละหม่นอยู่ในคุกอันนี้แหละ <laughs> คุกความ เห็นแก่โต คุกอันนี้แหละคุกอันนี้คือเอิ้นว่าวัฏสงสารคุกอันนี้ ถ้าค่อยจับผิดกันถ้าค่อยจะ เอิ้นว่า เอาแต่ใจอยากได้ดังใจ ของไผของมัน เอาแต่ความพอใจ สวดมนต์ก็อยากให้พอใจแบบให้ได้แบบนั้น ทำสมาธิก็พอใจแต่ความสงบจังซี่จะเอาแต่ความพอใจ ผู้นั้นผู้นั้นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นก็อยากให้มันตาถึกใจเจ้าของเนาะ คือมาไกลกันหลายเลยนะ นั่นแหละ กับสิ่งที่เฮาเห็นความอัศจรรย์ต่างๆของพระอริยเจ้าแต่ละองค์แต่ละองค์ เลิศประเสริฐสูงสุดอยู่แล้วคือพระพุทธเจ้า จังซี่แล้วเฮาก็ไม่เห็นพระ อานนท์ก็เลิศประเสริฐสูงสุดในทางความจำพระโมคคัลลาภาษาลิบุตรก็เลิศประเสริฐสูงสุดทางปัญญาทางฤทธิ์ต่างๆนานา หลายๆอย่างที่เขาเจ้าปกป้องโลกนั่นนะ แล้วก็ นำความรู้อย่างต่างๆมาเป็นคติตัวอย่างให้พวกเขาเปรียบเทียบเรียบเคียงเอานะ เห็นมาเรื่อยๆเป็นยุคๆ ประเทศไทยเฮาก็มีพระหยังล่ะจักบ่ล่ะ สมัยพระเจ้าตาก ที่ซอยประเทศไทยเฮาอยู่เลย หลวงพ่อธรรมโชติจักว่าหลวงพ่อธรรมโชติ นั่นแหละ ในจังซี่ ที่ซอยประเทศไทยเฮานะ จังซั่นแล้วมันมีหลายๆอย่างที่ เฮาคิดเห็นบุญคุณเพิ่นนะ เฮาก็มาเทียบกับนี่พวกนี้โอ้ยแม่นอีหยังนะไอ้แง่เดียวพอขี้ดังนี่ก็ยังบ่ทันได้อยู่ <laughs> ว่าง หลายๆอย่างในความเห็นแก่ตัว ให้คิดเบิ่งว่า พุทธศาสนา อยู่มาได้เพราะว่าหยัง ความสามัคคีของหมู่คณะสงฆ์ ที่คณะสงฆ์เองที่บ่มีคนเข้าไปเกี่ยวเด้ เริ่มมีคนเข้าไปเกี่ยวตั้งกฎหมายแง่มุมนั้นนี่เข้ามาแล้วเริ่มเป็นประทัวละ เขาเจ้าอยู่ได้โดยลำพังเขาเจ้าก็แล้วกันเพราะว่ากฎวินัยของเพิ่นนั่นน่ะ ชัดเจนแล้วว่าหาตั้งแต่เอาผู้ใดมาบอกมาคุ้มอีกเนาะ เขาเจ้าคืออยู่ได้มาได้เรียบงามมาตลอดพระกับพระบ่เคยผิดกันแต่ว่าพระผิดกันเพราะว่าน้ำคน คนเป็นผู้ยั่วฝั่งนั้นยั่วฝั่งนี้จังซั่น แต่พระอริยะเจ้าเพิ่นบ่ผิดดอก เขาเจ้ารู้กันถึงกันแล้วพ่อ พวกอญะเจ้าที่มันหลายหลายพวกขยะเจ้าทั้งหลายมันหลายเนี่ย <laughs> พวกขยะเรียกว่าขยะเจ้า ว่าถ้าผู้ใดเฮ็ดดีขึ้นถ้าฟ้อย ฟ้องค่อยจอบค่อยอิจฉาริษยา เฮาว่าหอนอยู่ตัวทีม <laughs> หาแนวให้เขาหอนเพราะว่าการหอนมันคือยืนอยู่กับที่เนาะ เฮาพุ่งขึ้นเลยดาวอังคารเลยพุ่นโลด <laughs> ลักษณะนั้น <coughs> คนที่อิจฉา เขาสิอยู่กับที่ และ จมลงซะมากกว่า เขาสิคิดหยังบ่ออกในความเจริญ ในการที่สิสร้างประโยชน์ แม้นผู้ใดสิไปแนะนำความดีก็ตามสิยกตัวอย่างเลวๆมาเทียบเนี่ยเฮ็ดให้เจ้าของจมลงจมลงเอง ฉะนั้นจึงบอกว่าอย่าสนคำคนเฮา เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเข้าใจว่าล่ะ เฮ็ดไปเรื่อย ก็เบิ่งเทวทัตกับพระพุทธเจ้าเอาโลดไปเนาะ เบิ่งเทวทัตกับพระพุทธเจ้า เป็นตัวอย่างเพิ่นบ่สนเด้ เพิ่นบ่ได้สนอีหลี เพิ่นว่าเพิ่นลืมแล้วเพิ่นว่าธรรมดาเลยคนมาฟ้องว่าเทวทัตใส่พระองค์จังซั่นจังซี่คือให้อภัยได้ เราจำไม่ได้ว่าซั่นป๊าดโธ่มันธรรมดาเลย ง่ายง่ายคำบอก <laughs> เราจำไม่ได้เพิ่นว่า พระอานนท์ค่อยเตือนตอนนี้มาถึงเมืองนั้นแล้วพระเจ้าค่ะแม้กระนั้นก็ไม่เห็นเรา มาถึงตรงนั้นแล้วพระเจ้าค่ะแม้กระนั้นก็ไม่เห็นเราซั่น แล้วพระตถาคตคิดยังไงกับเทวทัตนะ มีความโกรธบ่ว่าซั่นเราจำไม่ได้ว่านี่ป๊าดโธ่ <laughs> มันธรรมดาเลย คือเพิ่นบ่เก็บจากว่าจำบ่ได้นั่น เพิ่นบ่เก็บเข้ามาเลยเด้ สิเหลืออีกอยู่ประมาณกิโลจักน้อยนี่แหละสิฮอด วัดนั่นน่ะเชตวันนั่นน่ะ มันมีสระน้ำอันนึงเพิ่นฮ้อนที่กำมันบีบได้ให้ฮ้อนให้เอาอบ พวกนั้นก็ ว่างแนวหามไปก็ลงไปเล่นน้ำเพิ่นก็คือกันเด้อเพิ่นก็ฮ้อนที่พอแต่ตีนแตะดินเท่านั้นฟึบลงเลยนะ ยังแต่กระดูกข้างล่ะแม่นสิสำนึกได้ก็สร้างได้รับคือเก่า สำนึกได้อยู่แต่ว่าได้รับคือเก่าอันนั้นแหละจังว่า แต่พวกเฮาสิไปเก็บอิหยังกับคำต่างๆของผู้อื่น แม้กระทั่งในกลุ่มเดียวกันนี่เข้าใจบ่ล่ะ เฮาก็ตรวจเบิ่งเจ้าของแล้วบ่มีโทษแน่ เดี๋ยวบ่ต้องไปจำเป็น บ่ต้องไปจำหน้าบึ้งผู้นั้นมาคิดบ่ต้องไปจำความยิ้มผู้นั้นมาคิดอยากว่าบ่ต้องไปจำสายตาผู้นั้นผู้นี้มาคิด เข้าใจว่าจังซี่ บ่เว้ามันคิดล่ะ เห็นบ่ <laughs> เนี่ยแต่ของเป็นบ้าคิดเอาเอง ผู้ใดถือผู้นั้นหนักก็แล้วกัน ผู้ใดถือผู้นั้นหนักคำกล่าวเว้าของคนเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ถ้าเฮาบ่นำเขามาคิดสายตาของคนก็เฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ถ้าเฮาบ่นำเขามาคิดเข้าใจบ่ ทุกคนอยู่ในนี้ล่ะ นั่นว่าไงศีล คิดตั้งแต่อันกับฮิปโปเจ้านั่นล่ะ เว้ากันเทื่อบาดตัวเว้าดังก็เว้าไม่อีกวะ <laughs> ไปเบิ่งเขาดูเขาขาควายบ่วะ <laughs> บ่แวกบ่แวกกันอยู่ พูนแดงอยู่มุมพุ่น <laughs> เขาเป็นหยังวะ มันเป็นสันเลยตี 3เขาขาควายบ่วะ <laughs> เป็นจังซั่นอีหลี แต่ว่าก็ดีคือกันมันเป็นคือนาฬิกาปลุกอยู่แล้ว <laughs> ถ้าเพิ่นเอาลูกน้องสมุนมาลดนำแล้วโอ้ยทางนี้ก็พอทางนี้ <laughs> เอากันอยู่ว่าซั่น ถ้ามันเป็นเสียงนกเสียงหยังมันก็เป็นตาฟังอยู่เลยอันนี้โอ้ยยังแบบอีหยังเหรอ อยากหัว ว่าแม่หยังเดินจงกรมเด้ เดิน ไว้วางไว้วางกันอยู่หั่น <laughs> พอตา หมาเศร้ากัดกันแล้วก็ตาสินกัดกับหมาบัดนี้ <laughs> ธรรมดาเลย มัน สิเขาโอ้ย จักผู้ใดเหงกันแหละ <laughs> แต่อยากหัว นั่นแหละ เป็นจังซั่น จากหัว หมากับหมากัดกันแล้วตาสินก็กัดต่อเลย เพิ่นไล่กันออกเลย ก็เลยอยากหัว ย่างยิ้มไปเลยโอ้ยกัดกันก็มาแล้ว แต่อยากหัวดี ถ้าคิดก็คิดตลกตลก หังบ่เก็บเข้ามาแบบ กุ้มอกกุ้มใจหรือพอใจหรือบ่พอใจเลยมันขำอยากว่า คือสวดมนต์กับพวกแก้วเมื่อวานซื่อๆก็อยากหัวขึ้นมาโอ้ยไก่คักแท้ไก่คักแท้ละหัวเว้ย หัวมันไกลไกลโพด โอ้ เร่งหาประโยชน์ คิดถึงประโยชน์คนหมู่มาก ถ้าคนหมู่มากเนาะ เขาได้ไปตั้งหลายแล้วนะ กูสิมาเอาเหยาะหยังอยู่นี่ พอท่อขี้ดังอยู่ คิดไปแล้วอยากหัวเว้ย บ่ได้เครียดเด้ มันหัวเอาเองแหม <laughs> ทั้งหัวทั้งว่าเด้บัดนี้ เอาวะ ถ้าอยู่หม่องอื่นนี่ มันสิบ่ได้เป็นพันเป็นหมื่นแล้วบ่วะ ผู้ดีผู้เดียวก็บ่ได้ <laughs> ก็เลยอยากหัว หัวเอาเองเด้ มันหัวเอาเอง อยากบอก เป็นจั่งซั้น บ่ได้คิดว่าสิอยากหัวหรืออิหยัง แต่ว่ามันคันหัวขึ้นมาโลดนะ เลยเป็นตลกขบขันไป เอา พอละ เมือ
สาธุ